ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับ ขอฝากทุกคนกดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
กดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
หนูบอกเลยนะ ถ้าพี่ไม่ลงคลิปหนูจะปล่อยแมลงสาบบ้านพี่ เดี๋ยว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 ผมไปทำอะไรให้คุณแค้นขนาดนั้นเลยเหรอ สิ่งที่ผมได้จากการไม่ลงคลิป
คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าการที่ไม่ได้อัพคลิปนานๆมันทำให้คุณนั้นมีซิกแพค
สิ่งที่ผมได้จากการไม่ลงคลิป
กล้ามเป็นมัดๆเลย
ภาพดีมากสุดยอด ใช่ครับ ผมก็คิดเช่นกันว่ามันสุดยอดมากเลย ลงคลิปสิครับพี่ยังติดตามอยู่แต่คิดนะคะคิดอะไรฮะคิดอะไรคิดผมรู้นะผมรู้คุณคิดอะไรอยู่
<laughs> เรื่องกล้ามยังไงล่ะ
พี่จงลงคลิปซะอย่าหยุดลงคลิป พี่จงลงคลิปซะอย่าหยุดลงคลิปนะ สงสารเราผู้เราชมผลงานบ้าง แต่ถ้าไม่สบายอันนี้ให้อภัยได้ แต่ถ้าขี้เกียจล่ะก็เราจะไปปล่อยแมลงสาบบ้านพี่ค่ะหยอกหยอกหยอก <laughs> นี่คุณรู้จักผมน้อยไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยแมลงสาบบ้านผม ผมจะตามล่าคุณและแมลงสาบทุกตัวที่คุณปล่อยออกมา เอาจริงๆผมควรจะตายตั้งแต่แมลงสาบตัวแรกแล้วล่ะ เห็นแล้วสงสารเลยอะเศร้าปอลออยากให้พี่ค้างให้ฟังอะเสียงน่ารักน่าจับทำเมีย ดัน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  อยากได้ยินเสียงพี่ค้างค่ะ หนูไม่ได้เป็นโรคจิตนะแค่อยากให้พี่เป็น เดี๋ยวเราจะมาพากย์ตอนที่3ของเรื่องนี้กันนะครับผม มันมีหลายตอนมากเลยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีถึงตอนไหนอะนะณห้องพยาบาล นี่ เดี๋ยวสิ ไหนว่าจะไม่ทำอะไรไงล่ะ แค่นี้เดียวเองนะ ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นมากหรือน้อยนะเฟย ก่อนหน้านี้นะฉันคิดว่ามากิคุงน่าจะเคยชินกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วนะยังซิงอยู่หรอ เอ้ยบอกให้ปล่อยไงฟ้าเอ๊ะยังซิงอยู่จริงหรอหนวกหูนะไม่ต้องมาพูดซ้ำๆได้ไหมเอ้ย เมียชิตาช่วยด้วย